สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำช่วงครึ่งเดือนหลังกัน ระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกรกฎนั้น คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ในด้านดีคือมีดาวสามดวงด้วยกัน ได้โคจรเดินหน้าเต็มกำลังแล้ว หลังจากที่โคจรถอยหลังมานาน คือดาวพระพุธ ดาวพระอังคาร และดาวพระมฤตยู ทำให้เรื่องติดขัดล่าช้าต่างๆ ที่ส่งผลกับวิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเริ่มหมดไป ประกอบกับมีดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวดีให้คุณทรงอำนาจบารมีด้วยตำแหน่งกระเตตาธิบดี แปลว่ามั่นคง และเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นดาวที่คุ้มครองดวงชะตาของท่าน ได้โคจรส่งกระแสฤทธิโยคมาถึงจุดเกิดของท่านที่ภพตนุ ตนุแปลว่าตัวท่าน ทำให้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนมีตำแหน่งติดขัดสิ่งใดให้เขาหาผู้ใหญ่จะดีที่สุด นอกจากนั้นแล้ว สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านได้ลงมือ ลงแรงทำ ก็จะมีความก้าวหน้า มีความโดดเด่น และมีความสำเร็จตามมาอีกด้วย ประกอบกับมีดาวพระอาทิตย์นะคะ เป็นดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียง และเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ได้โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ ได้คู่สมพล สมพลคือเสริมอำนาจบารมีและกำลัง ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง จากคนในสังคม แถมมีอำนาจบารมี มีชื่อเสียงอีกด้วย แต่ก็ไม่วาย เมื่อดวงชะตาของท่านกำลังจะโดดเด่น ก็มักจะมีศัตรูคอยจ้องเล่นงานท่าน เรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เพราะเหตุที่มีดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทย คือดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์โคจรร่วมกันอยู่แบบนี้ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีทั้งคนชอบท่านและคนที่ไม่ชอบท่านหรือคอยขัดลาภขัดผลประโยชน์ท่านที่ท่านพึงจะมีพึงจะได้ด้วยหรือได้อะไรมาก็มักจะมีมารมาผจญหรือต้องคอยแบ่งสรรปันส่วนในส่วนที่เราพึงจะได้ให้เขาไปประกอบกับดาวพระพุธคือดาวคำพูดการเจรจาได้โคจรอยู่ในมุมอริกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎอีกด้วยอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะต้องระวังจะเกิดศัตรูเพราะคำพูดของเราเองหรือการโพสต์พาดพิงการพูดถึงบุคคลอื่นในทางไม่ดีหรือการไปพูดถึงคนอื่นแล้วมีคนเอาคำพูดของท่านเนี่ยไปแปลสารแปลงข่าวให้เกิดความเสียหายกับตัวท่านหรือมิตรพี่น้องคนในสังคมของท่านอาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านหรือดีไม่ดีมาสร้างปัญหากับท่านต้องคอยแก้ไขทำให้ท่านได้รับความอึดอัดใจเกิดขึ้นหรือบางท่านที่ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องนะคะอาจเกิดความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์หรือเกิดความอึดอัดคับข้องใจหรือท่านต้องก้ำกลืนฝืนทน ทำงานแทนเขาหรือว่าต้องทำงานเหมือนกับว่าถูกเอาเปรียบอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะบางทีน้ำท่วมปากพูดอะไรมากไม่ได้ก็ขอให้ท่านอดทนสักนิดหนึ่งนะเพราะเป็นเพียงจังหวะของดวงดาวที่ส่งผลกับดวงชะตาของท่านทางที่ดีเมื่อท่านรู้จังหวะดวงดาวทางด้านดีท่านก็รับไปด้านไม่ดีท่านก็ตั้งรับไว้ป้องกันปัญหาต่างๆที่ว่าหนักก็จะเบาลงแต่ถึงอย่างไรแม้จะมีปัญหาอุปสรรคมีเรื่องอึดอัดใจทั้งหลายที่ถาโถมเข้ามาในช่วงนี้ท่านก็สามารถจะผ่านไปได้หรือหากผ่านไม่ได้ก็จะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอนไม่ทำให้ท่านต้องลำบากแน่ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระอาทิตย์ได้โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์เลขหกเป็นดาวแห่งโชคลาภได้คู่สมพลอีกด้วยเสริมกำลังดีเด่นให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์ได้จับเงินอยู่การเงินคล่องตัวดีบางท่านก็ได้จับเงินก้อนตามวาสนาด้วยแต่การเงินที่เข้ามาในช่วงนี้ต้องลงมือ ลงแรงทำต้องเหนื่อยยากกว่าจะได้มาแต่สำเร็จแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะจับเงินก้อนใหญ่อีกด้วยแถมมีโชคมีลาภในเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอาจจะขายได้หรือได้ทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่ว่าด้วยหรืออาจจะมีงานธุรกิจตัวใหม่เข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบให้ท่านได้เซ็นสัญญาให้ท่านได้ทำมาเพิ่มรายได้ให้ท่านได้เพิ่มมากขึ้นและในช่วงนี้รายได้จะดีเด่นมากหากท่านได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของงานคนอื่นหรือตัวแทนในหน้ารับงานคนอื่นมาทำหรือคนอื่นทำไม่ได้งานนั้นก็ส้มหล่นมาที่ตัวท่านหรืองานที่ต้องมีการประมูลการแข่งขันยิ่งมีคู่แข่งนะคะจะทำให้ท่านมีรายได้และมีเกณฑ์ชนะอีกด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมดาวพระศุกร์นั้นจะโคจรเข้าภพมรณะตามมาด้วยดาวพระเกตุจะโคจรเข้าภพพันธุทำให้มีดาวการเงินของท่านคือดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่ง และดาวพระเสาร์เลขเจ็ดโคจรร่วมกันได้คู่ธาตุไฟทำให้อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของการเงินทั้งหลายจะเริ่มหมดไปทางด้านการงานสภาวะการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎจะดีมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นอะไรที่ล่าช้าที่ต้องรอจะหมดไปแต่ก็หนีไม่พ้นกับงานที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาอยู่บ้างหรือต้องลงมือลงแรงทำมากซะหน่อยแต่ด้านดีคือจะมีความสำเร็จตามมาภายหลังและดูแล้วก็จะมีค่าตอบแทนความเหนื่อยยากกับท่านอีกด้วยเรียกว่าคุ้มค่าเหนื่อยระยะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความตั้งใจของท่านหรืออาจจะมีเกณฑ์ในการปรับตำแหน่งหากผลงานของท่านดีแต่ก็ยังไม่วายนะคะจะมีคนคอยจ้องเล่นงานท่านคอยจ้องดิสเครดิตท่านแต่ก็อย่าได้ใส่ใจหากท่านไม่มีช่องโหว่ให้เขาเล่นงานเขาก็ทำอะไรท่านไม่ได้แต่ท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนอื่นต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องเอกสารต้องมีการแก้ไขปัญหาวุ่นวายก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทุกสายงานต้องรอบคอบในเรื่องเอกสารการเซ็นสัญญาต่างๆต้องดูรายละเอียดให้ดียิ่งใครทำงานทางด้านเอกสารเนี่ยจะมีปัญหาจุกจิกให้ท่านต้องแก้ไขในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะก็ขอให้ท่านนะคะเตรียมรับมือกับเรื่องเอกสารให้ดีก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะท่านต้องจัดระเบียบแฟ้มเอกสารให้เข้าเป็นชุดๆก็เป็นระบบดูนะคะจะได้ไม่มีความวุ่นวายบางทีนะคะในช่วงนี้การงานเดินดีดาวการงานเดินดีแต่จะติดขัดในเรื่องเอกสารเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นได้ทางด้านความรักคนโสด ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ในเรื่องของความรักอาจารย์ยังไม่อยากให้โฟกัสมากนักนะคะ ขอให้ท่านโฟกัสในเรื่องของการเงิน การสร้างงาน การสร้างผลงานจะดีกว่า เพราะดูจะเป็นช่วงที่ดีและมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ความรักต้องระวังขัดแย้งกันเพราะคนในครอบครัวมาสร้างปัญหา อาจจะเป็นญาติพี่น้องของคุณมาสร้างปัญหาให้กับคู่ครองของคุณ ทำให้สภาวะครอบครัวของคุณและคู่ครองเกิดความเหนื่อยใจขัดแย้งกันเพราะญาติและพี่น้องเป็นเหตุ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นช่วงนี้เท่านั้นนะคะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่รีเทิร์นย้อนกลับมาทับดวงเมืองของเรา จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงวันที่ แปด มีนาปี หกหก และการรับมือกับดาวพระราหูนะคะ ที่ยกย้ายราศีมาทับดวงเมืองของเราด้วยนะคะ จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงตุลาปี หกหก เลย หากชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใด อยากจะวางแผนรับมือกับดาวสองดวงนี้ ที่โคจรเขย่าอยู่ภพการงานของท่าน ท่านสามารถกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนอยากจะวางแผนดวงชะตาเป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณพลังงานบวกดีๆในคอมเมนต์ที่เติมเต็มกำลังใจดีๆให้เสมอมาเลยนะคะ ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ